เมื่อพูดถึงคลองในกรุงเทพมหานคร คลองแรกที่ทุกคนจะนึกถึงนะฮะ ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนนึกถึงคลองแสนแสบกันนะครับ ทางนี้เนี่ยคลองแสนแสบก็เป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำแล้วก็การอุปโภคแล้วก็บริโภค รวมถึงการระบายน้ำไม่เว้นแม้กระทั่งทางด้านวรรณคดี หรือว่าศิลปะวัฒนธรรมอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนกรุงเทพมากเลยทีเดียวครับ แล้วทุกท่านเคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าคลองนี้ทำไมถึงเรียกว่าคลองแสนแสบ สำหรับที่มาของคลองแสนแสบนั้น ส่วนมากเนี่ยจะเชื่อตามบันทึกของนายดีโอคิงที่เป็นนักสำรวจชาวอังกฤษที่บันทึกไว้นะครับ ว่าคลองนี้ยาวถึง ห้าสิบห้า ไมล์เชื่อมนครกรุงเทพกับแม่น้ำบางปะกง บริเวณที่ราบชนบท คนพื้นเมืองเนี่ยมีเชื้อสายมาเลครับ ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรอยู่มือข้างหนึ่งเนี่ยจะต้องปัดยุงตบยุงอยู่เสมอ จึงเป็นที่มาของชื่อแสนแสบ นั่นก็เพราะว่ายุงเยอะจึงต้องเกาและก็แสบไปทั้งตัวนั่นเองแหละครับ แล้วก็มีอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่บอกว่าคลองแสนแสบนั้นเนี่ยมาจากภาษามาลายูมากกว่า เพราะเมื่อมีการขุดคลองนี้ขึ้นเนี่ยก็มีการอพยพของคนจากทางใต้ มาอาศัยอยู่แถบนี้กันเยอะแยะมากมาย คนมาลายูนั้นก็จะเรียกคลองสายนี้ว่าสุไหงแซนแยบหรือว่าคลองที่เงียบสงบ โดยสุไหงเนี่ยแปลว่าคลองหรือว่าแม่น้ำครับ ส่วนแซนแยบเนี่ยจะหมายถึงความเงียบสงบ ต่อมาจึงเพี้ยนกันไปเป็นแสนแสบนั่นเองครับ ในปัจจุบันนั้นคลองแสนแสบมีสภาพที่เปลี่ยนไปจากในอดีตเป็นอย่างมาก จากคลองที่เคยใสสะอาดก็เปลี่ยนเป็นสีดำและก็ส่งกลิ่นเหม็นแบบรุนแรงด้วยความที่คลองแสนแสบนั้นเนี่ยครอบคลุมพื้นที่การใช้ชีวิตของคนเป็นจำนวนมากครับ หลายบ้านเรือนก็อาจจะมีการทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลบ้าง ของเน่าเสียที่ถูกปล่อยออกมาจากภาคอุตสาหกรรมที่ไม่มีการบำบัด กลายเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้ำในคลองแสนแสบนั้นเน่าเหม็นเต็มไปด้วยมลพิษแล้วก็อันตรายสำหรับการนำไปต่อยอดใช้งานเพิ่มเติมด้วยนะครับ แม้ว่าบางช่วงนี้จะสามารถบรรเทาหรือว่าแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับ แต่ก็เป็นการชั่วคราวเท่านั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นการระบายน้ำฝนลงไปในลำน้ำเป็นจำนวนมากเพื่อขับไล่น้ำเสียที่มีอยู่เดิมออกไปครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ยั่งยืน เมื่อต้นตอที่แท้จริงแล้วมาจากริมคลองทั้งสองข้าง รวมถึงคลองแสนแสบเนี่ยยังมีคลองย่อยเป็นจำนวนมากอีกด้วยแหละครับ อีกทั้งเรื่องจิตสำนึกของผู้คนนะครับที่อาจจะไม่ได้สนใจว่าตัวเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ยึดความสะดวกสบายของตัวเองเป็นหลักครับ เมื่อมีการทิ้งน้ำเสียแบบไร้การบำบัดลงไปจากบ้านเรือนหรือว่าชุมชน ปริมาณมหาศาลในทุกวัน น้ำก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงทำให้มีสีดำและส่งกลิ่นอย่างที่เราคุ้นตากันอย่างในตอนนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราพอจะทำได้นะครับ นั่นก็คือการช่วยกันรณรงค์ครับให้ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณด้านสองฝั่งคลองนั้น ช่วยกันรักษาความสะอาด รวมถึงการไม่ปล่อยน้ำเสีย หรือว่าสร้างมลพิษให้กับคลองแห่งนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของคลองแสนแสบที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวความคลาสสิกเนี่ยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับ และถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ